เปิดมุมมองโบรกเกอร์หลัง CPALL ได้รับอนุมัติให้ซื้อ Tesco Lotus ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero นะคะ เรามาร่วมสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ค่ะ และตอนนี้นะคะทุกท่านก็อยู่ในช่วงของเล่าข่าวหุ้นกับชูก้าปณิตาค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับเล่าข่าวหุ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งประเด็นข่าวหุ้นที่นำมาเล่าข่าวกันในวันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นกระแสพอสมควรนะคะ แล้วก็เป็นข่าวใหญ่พอสมควรนะคะสำหรับหุ้น CPALL ที่ได้รับการอนุมัติให้ไปควบรวมกันกับ Tesco ได้นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนื้อหาข่าวจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งข่าวนี้นะคะก็เป็นข่าวที่แสดงถึงมุมมองแล้วก็ทัศนคติของโบรกเกอร์ต่างๆนะคะ ที่คาดว่า CPALL เนี่ยควบรวมกับ Tesco แต่เป็นแบบมีเงื่อนไข เขาก็มองว่าในระยะสั้นเนี่ยมันจะต้องส่งผลกระทบเชิงลบอย่างแน่นอน จากภาระของดอกเบี้ยจ่ายที่เพิ่มขึ้น ส่วนในระยะยาวเนี่ยจะเป็นบวกในการหนุนธุรกิจค้าปลีกหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาฟังข่าวนี้กันค่ะ ข่าวนี้นะคะเป็นการรวบรวมบทวิเคราะห์ที่มีมุมมองต่อกรณีที่หุ้นกลุ่ม CP นะคะได้รับการอนุมัติให้ควบรวมกับ Lotus ได้ แต่เป็นแบบมีเงื่อนไขไว้ดังนี้ค่ะ บทวิเคราะห์แรกนะคะมาจากบริษัทหลักทรัพย์ KTB ประเทศไทย เขาก็มองว่าจากกรณีที่กลุ่ม CP นะคะได้รับการอนุมัติให้ควบรวมกับ Lotus ได้แบบมีเงื่อนไขเป็นมุมมองเชิงบวกนะคะ เป็นผลบวกต่อบริษัท CPALL จำกัดมหาชน หรือหุ้น CPALL อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะ โดยคาดว่าเจ้าเงื่อนไขเนี่ยจะไม่ให้มีการผูกขาดการตลาด หรือว่าจะต้องไม่มีการกดดันคู่ค้าอย่างแน่นอน แต่ทั้งนี้นะคะ เงื่อนไขเนี่ยยังไม่เปิดเผยชัดเจนว่าจะเป็นไปในลักษณะใด จะเป็นการไม่มีการบังคับให้ซัพพลายเออร์หรือคู่ค้าเนี่ยส่งสินค้าหรือบริการให้กับธุรกิจค้าปลีกปัจจุบันของเครือ CP เช่นเซเว่นแล้วก็แมคโครหรือไม่เพียงรายเดียวหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่ได้รับการเปิดเผยนะคะ รวมถึงคาดว่าเงื่อนไขเนี่ยจะต้องไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจากซัพพลายเออร์หรือคู่ค้า เช่นค่าธรรมเนียมสินค้าแรกเข้า ค่าธรรมเนียมการวางสินค้า รวมถึงต้องไม่เพิ่มส่วนแบ่งจากยอดขายหรือกำไรขั้นต้น และต้องเปิดให้ซัพพลายเออร์หรือคู่ค้าเนี่ยจะต้องมีการเลือกได้ว่าจะส่งสินค้าให้กับธุรกิจค้าปลีกปัจจุบันของเครือ CP หรือว่าส่งให้กับธุรกิจของ Tesco ได้นั่นเองนะคะ โดยทั้งหมดเนี้ยก็คาดการณ์ว่า ผลกระทบระยะสั้นจากการควบรวมกันเนี่ยจะไม่เพิ่มกำไรให้กับ CPALL แต่เนื่องจากส่วนแบ่งกำไรจาก Tesco เนี่ยจะถูกลดทอนลงไปด้วยจากการที่ต้องมีการจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ที่นำมาซื้อ Tesco นะคะ อย่างไรก็ตามในระยะยาวเนี่ยคาดว่าจะได้รับผลดีจากการเติบโตของธุรกิจค้าปลีก และก็มี Cost Saving and Synergy ที่ทำให้มีกำไรเพิ่มขึ้นนั่นเองขณะที่หุ้น CPF นะคะจะได้ประโยชน์จากการวางสินค้าอาหารผ่านเครือข่ายของ Tesco โดยคงคำแนะนำนะคะว่าซื้อ CPALL เนี่ยในราคาเป้าหมายที่ 80.00 บาท อันนี้ก็อ้างอิงจาก PER ที่ 35 เท่านะคะ แล้วก็ยังคงคำแนะนำให้ซื้อ CPF ในราคาเป้าหมายที่ 38.50 บาทนะคะ มาดูด้านนายเอกสิทธิ์คุณาดิเรกวงศ์นะคะ เป็นนักวิเคราะห์หุ้นจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัด เขาก็มองว่าเงื่อนไขการควบรวมดังกล่าวนะคะ อาจจะทราบหลังจากที่ CPALL ประกาศผลประกอบการในไตรมาสที่ 3 ของปี 2563 ก่อน โดยมองว่าหากเป็นเงื่อนไขที่เกี่ยวกับซัพพลายเออร์เนี่ย การที่จะต่อรองทางการค้ามองว่าไม่ได้มีผลกระทบอย่างเป็นนัยสำคัญนัก แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ต้องรอดูเงื่อนไขดังกล่าวอีกครั้งหนึ่ง โดยนะคะเขาก็มองว่าประเด็นของการควบรวมดังกล่าวของ CPALL เนี่ยจะได้รับผลลบระยะสั้นจากเรื่องของการจ่ายดอกเบี้ยที่ต้องเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามในระยะยาวเนี่ยยังมองว่าน่าจะเป็นผลบวกต่อ CPALL เพราะสามารถนำ Tesco มาเป็นไฮเปอร์มาร์เก็ตไปขยายตลาดในประเทศเพื่อนบ้านได้ เพราะธุรกิจค้าปลีกแบบ 7-Eleven เนี่ยยังไม่ได้รับความนิยมจากกลุ่มเพื่อนบ้านดังกล่าวนั่นเองนะคะ โดยมองว่าราคาเป้าหมายก่อนที่จะควบรวมเนี่ย Tesco เนี่ยมองไว้ที่ 74 บาท หลังจากควบรวมเนี่ยเขาก็บอกว่าขอพิจารณาราคาเป้าหมายอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวมาดูทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยกันบ้างนะคะ เขาก็คาดการราคาหุ้น CPALL เนี่ยน่าจะทยอยฟื้นตัวดีนะคะ หลังจากมีการควบรวมกันชัดเจนแล้วนะคะ โดยบอร์ดการแข่งขันทางการค้าอนุมัติให้ควบรวมกันแบบมีเงื่อนไข ส่งผลให้ Overhang เนี่ยถูกปลดล็อกไปด้วย โดยแนวโน้มกำไรในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้คาดว่าจะฟื้นตัวจากไตรมาสก่อนหน้าอย่างแน่นอน ขณะที่ราคาณปัจจุบันซื้อขายกันที่ PER 2564 เพียงแค่ 25.2 เท่า ต่ำกว่าราคาเฉลี่ยย้อนหลัง 5 ปีที่ 30 เท่านะคะ เรียกได้ว่าเข้าสู่ระดับที่น่าสนใจเชิง valuation นั่นเองนะคะ ทั้งนี้การพิจารณาการควบรวมกิจการกรณีกลุ่มบริษัท CP ในนามของบริษัท CP Retail Holding จำกัด ก็คือถือหุ้นโดย CPALL นั่นเองนะคะ 40% มีเจริญโภคภัณฑ์โฮลดิ้งถือหุ้นอยู่ 40% แล้วก็ CP Merchandising นะคะ ซึ่งบริษัทนี้นะคะก็เป็นบริษัทลูกของเจริญโภคภัณฑ์อาหารหรือ CPF นะคะ อันนี้ก็ถือหุ้นอยู่ 20% ได้เข้าซื้อกิจการบริษัท Tesco Store ประเทศไทยจำกัด และ Tesco Store มาเลเซีย รวมวงเงินเนี่ยถึง 1,576 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 338,445 ล้านบาท ในช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมานั่นเอง จากรายงานล่าสุดนะคะ ที่ประชุมคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้าหรือกขค.เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีการพิจารณาได้ข้อสรุปชัดเจนแล้ว โดยอนุมัติให้ควบรวมกิจการได้ แต่เป็นแบบมีเงื่อนไขนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของธุรกิจ CPO นะคะ เผื่อใครที่กำลังเพิ่งเข้ามาตาม ลักษณะของธุรกิจ CPO เนี่ยเป็นการดำเนินธุรกิจการค้าสะดวกซื้อภายใต้เครื่องหมายการค้า 7-Eleven นั่นเองนะคะ แล้วก็มีการให้สิทธิ์แก่ผู้ค้าปลีกรายอื่นในการดำเนินธุรกิจในประเทศไทยด้วย และลงทุนในธุรกิจสนับสนุนธุรกิจร้านค้าสะดวกซื้อต่างๆ อาทิ การผลิตและจัดจำหน่ายอาหารสำเร็จรูปและเบเกอรี่นะคะ เป็นตัวแทนรับชำระเงินค่าบริการสินค้า รวมถึงบริการอื่นๆ แล้วก็มีการร่วมลงทุนในธุรกิจศูนย์จำหน่ายสินค้าแบบชำระเงินสด แล้วก็บริการตัวเองนะคะ ภายใต้ชื่อของแมคโครนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่า CPO เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะทำครอบคลุม ถ้าในประเทศไทยเนี่ยก็มองว่าเป็นธุรกิจการค้าที่ใหญ่ซะทีเดียวเลยนะคะสำหรับข่าวนี้นะคะ แม้จะมีความสำคัญรวมถึงเป็นกระแสแต่เนื่องจากยังไม่ได้รับการเฉลยเงื่อนไขที่ชัดเจนออกมานะคะ ก็เรียกได้ว่าอาจจะต้องมีการตามข่าวกันต่อไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็มองว่าในระยะสั้นเนี่ยจากข่าวอาจจะเป็นลบ แต่ในระยะยาวแน่นอนว่าจากหลายๆสำนักข่าวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น นักวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์รวมไปถึงโบรกเกอร์ต่างๆเนี่ยเขามองว่าในระยะยาวอาจจะเป็นบวกอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังสนใจหรือกำลังมองหาหุ้นกลุ่มนี้อยู่นะคะ ก็น่าจะเล็งๆไว้รวมถึงต้องติดตามข่าวในช่วงนี้อย่างกระชั้นชิดนั่นเองค่ะสำหรับใครที่มีข้อมูลด้านอื่นๆ หรือว่าอยากจะแชร์ความคิดเห็นอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการสร้างสังคมของนักลงทุนคุณภาพในช่องของ Money Hero ของเราค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นประจำวันนี้นั่นเองค่ะยังไงก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะอ่านเนื้อหาข่าวเพิ่มเติมนะคะสามารถเข้าไปติดตามได้ที่ www.efinancethai.com นะคะแล้วก็ที่ผ่านมานะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้คอมเมนต์รวมถึงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันในช่วงของเล่าข่าวหุ้นนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะยังขอขอบคุณทุกคำแนะนำที่ติชมกันเข้ามาด้วยสำหรับเล่าข่าวหุ้นในวันนี้นะคะทุกท่านอยู่กับชูก้าปณิตานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ขึ้นมาอีกนั่นเองค่ะและสุดท้ายยังไม่ท้ายสุดนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นนะคะเสียงนี้แบบนี้นะคะเน้นย้ำกันอีกทีนะคะชูก้าปณิตานะคะเดี๋ยวขอฝาก Instagram Facebook แล้วก็ YouTube Channel ไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปติดตามหรือว่าเข้าไปเสพคอนเทนต์อื่นๆเพิ่มเติมได้นะคะก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นในวันนี้ก็ต้องไปจริงๆแล้วค่ะสวัสดีค่ะ